เบ้อ นี่ล่ะพี่น้อง บู๊ย บาดนี้ ทั้งพุงทั้งไข่ปลาพี่น้อง ว้าว แซ่บๆ บาดนี้ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะผม มาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆ ครับผม ต้มปลาค้อใหญ่ ที่สำคัญปลาค้อใหญ่ตัวนี้ สองตัวนี้ มีไข่พร้อมเด้อพี่น้องเนาะ ไข่ปลา จ้ำแจ่ว นี่พี่น้อง หม่องแซ่บ หม่องแซ่บบาดนี้ ปื๊ด ฮ้อน <laughs> เอาละ ค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน ซดน้ำถ่า แซ่บๆ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ทั้งพุง ทั้งไข่พี่น้อง โอ้ เบ้อ นี่ล่ะพี่น้อง บู๊ย บาดนี้ ทั้งพุงทั้งไข่ปลาพี่น้อง ว้าว แซ่บๆ บาดนี้ โอ้ย ทั้งไข่ทั้งพุงปลาพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ไข่ปลาค้อใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย เนื้อบ่เท่าใดพี่น้อง เมื่อจ่อกินไข่กับไข่เบิด เนื้อบัดนี้ โอ้ เนื้อปลาค้อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆ เลยครับ ฮ้อน คัก โอ้ จั่งแม่นหวานคักเด้อเนื้อปลา เนื้อปลาค้อใหญ่พี่น้อง ลาบปากแล้วมื้อนี้ โอ้ย ฮ้อน จ้ำแจ่วก่อน หาหม่องวางก่อน คันกินต้มปลานี่พลาดบ่ได้พี่น้อง ไส้เหี่ยทันทีโลด พลาดไปนี่ <laughs> ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง เอาออกมาซะก่อน <laughs> เอาออกมาซะก่อน หม่องแซ่บมันนี่ โหลมลงใส่แจ่วเลย หาพี่น้องฮะ ไส้ปลาแบบเน้นๆ โอ้ เหงื่อย้อยโปกๆ บัดนี้ ตักเอาน้ำบักพริกจักหน่อย เบิดแล้วเด้บัด เนื้อปลาหวานๆ เลยพี่น้อง ปลามันสดนะครับเนาะ ไส้มันก็สดคือกัน สดกับสดบวกกันเข้าไปแซ่บเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย เท่ากับแซ่บ หม่องแซ่บอีกหม่องหนึ่งเด้อ สิบอก นี่พี่น้อง ผมมักกินแก้ม แก้มปลา เนื้อมันแน่นกว่าหม่องอื่นนะ แต่มันน้อย แซ่บหลายจนเหงื่อย้อยปุกๆ อยู่บัด เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ได้กินพุงปลาสองตัวก็คุ้มแล้ว เนื้อบ่ต้องก็ได้ดอก <laughs> อิ่มแล้ว เอา จั่งใดขอบคุณหลายๆ ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ที่พี่น้องติดตามรับชม ขอบคุณหลายๆ ครับผม